อันนี้คือคลองส่งน้ำสำหรับ ให้ชาวนาได้ใช้น้ำไปทำนา ที่นี่ก็จะทำนากันทั้งปี คลองส่งน้ำ พาเอ่อมาเดินเที่ยว ชมทุ่งยามเย็นบรรยากาศสดชื่นหลังบ้าน เป็นทุ่งนา เนี่ยบรรยากาศสดชื่นมากเลย สดชื่นไหม
อือฮึ
เออฮะ
อืออืออือ
ก็พามาเดินเล่น
กลิ่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
หรือว่ากลิ่นขี้หมา
เออ
ไม่รู้
กลิ่นต้นหญ้าหรือเปล่า
เหมือนขี้หมา
เอออันนี้ก็คือทุ่งนา
ไปหาพริกหน่อย
สีเขียว
ไปหาพริกหน่อยได้ไหม
พริกก็เดินตรงนั้นไงพริกก็จะเจอกลับไปจะเจอพริก
พาหนูไปไหน
ก็เดินกลับไปพอดีเลย
กลิ่นแวะ
นี่ก็คือทุ่งนาสีเขียวกำลังงอกงาม ท้องฟ้าสดใสสวยงามคืนนี้พระจันทร์เต็มดวง เห็นพระจันทร์ไหมนู่นนะพระจันทร์ขึ้นแล้ว ดวงใหญ่มากเลยอยากจะซูมให้ดู ว้าวพระจันทร์มาแล้วพรุ่งนี้ลอยกระทงกันพระจันทร์เต็มดวง มีพระจันทร์ขึ้นแล้วคืนนี้ และพรุ่งนี้ก็มี แสงจันทร์เต็มดวง จะมาจะมีเพื่อนสมาชิก สี่ขามาด้วย ท้องนาทุ่งนาต้นข้าวสีเขียวมาก อ่าโอเคครับ